เวลาที่ วี ซี ลงทุนในสตาร์ทอัพไปแล้วเนี่ยทุกคนก็อยากจะเห็นภาพความสำเร็จนะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแล้วสตาร์ทอัพจำเป็นต้องระดมทุนในรอบถัดมาด้วย valuation ที่ลดลง หรือเราเรียกว่า down round นั่นเองนะ วี ซี อาจจะต้องการปกป้องตัวเองด้วยการมีหลักประกันอะไรบางอย่างนะครับว่าถ้าเกิด ในอนาคตเกิด down round ขึ้นเงินที่เขาลงทุนไปก็จะไม่ด้อยมูลค่าลงหรือสูญมูลค่าลงนั่นเอง ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิด วี ซี ของเราเนี่ยเข้ามาลงทุนแล้วเรากลัวปัญหาเรื่อง winner's curse นะ คือลงทุนไปแล้วจ่ายแพงเกินไป ก็ไม่อยากจะให้เงินด้อยมูลค่าลง เราต้องการ insurance protection ก็จะนำมาใส่ในตัวข้อตกลง ด้วยเงื่อนไขที่เรียกว่า anti-dilution protection นั่นเอง ซึ่ง anti-dilution protection นี้มี สอง รูปแบบหลักๆนะครับ แบบแรก คือเรียกว่า full ratchet ก็หมายความว่าถ้าเกิดบริษัทมี down round ขึ้น เราก็ต้องการจะปกป้องเงินที่ลงทุนไปอย่างเต็มที่นั่นเอง เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ว่าจะปกป้องมูลค่าของเงินที่ยังให้ยังลงไปยังคงอยู่ หรือในบางกรณีที่ extreme มากอาจจะเป็นการปกป้องสัดส่วนความเป็นเจ้าของที่เราอุตส่าห์ได้มานะถ้าเกิดเรา raise fund แล้วรอบถัดมานะครับมีคนเข้ามาเราก็ทำเราก็ทำให้ตัว ความเป็นเจ้าของของตัว วี ซี ในรอบก่อนหน้านี้ถูก dilute ลงไปด้วยนั้น full ratchet ก็อาจจะปกป้องตัว วี ซี ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก็จะโหดที่สุดนะเพราะ full ratchet หมายความว่าถ้าเกิดเกิด down round ขึ้นตัว วี ซี ต้องการ full protection ในขณะที่รูปแบบที่เป็น compromise หน่อย คือเรียกว่า weighted average ครับซึ่งตัว weighted average ตรงนี้เนี่ยก็จะ ร่วมยอมรับนะตัว วี ซี ที่ได้เงื่อนไข anti dilution ในรูปแบบ weighted average ไปก็ร่วมยอมรับว่าในกรณีที่เกิด down round ขึ้นเขาก็ต้องถูกด้อยมูลค่าลงนะอย่างอย่างช่วยไม่ได้ แต่ว่าแทนที่ด้อยมูลค่าลงเต็มที่ก็ขอให้มี protection บ้างนิดนึงกันละกัน งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันว่า full ratchet กับตัว weighted average anti dilution protection เนี่ยตอนที่บริษัทเกิด down round ขึ้นจะออกมาในรูปแบบไหน ยกตัวอย่างก่อนนะครับ สมมุติเรามีบริษัทบริษัทหนึ่งที่ raise series A มานะ series A นี้ raise เงินมา ยี่สิบ ล้าน ด้วย valuation หนึ่งร้อย ล้าน post money ยี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย ล้าน เราก็ควรจะได้หุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัท ดังนั้นเราถ้าเกิดดูว่าตอนนี้บริษัทมีหุ้นอยู่ แปดพัน หุ้นนะครับ เราเข้ามาเป็นนักลงทุน Series A เราก็ต้องการจะ convert เงินลงทุนนี้เป็นหุ้นด้วยราคา conversion price หนึ่งหมื่น บาทต่อหุ้น Series A Investor ก็จะได้หุ้นมา สองพัน Founders เดิมมีอยู่ แปดพัน รวมเป็น หมื่น Series A Investor ก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามต้องการนั่นเอง ครับอ่าทีนี้ถ้าเกิดมี Series B เกิดขึ้น แล้วครั้งนี้เป็น down round เขานำเงินมาลงทุนกับเรา ยี่สิบสี่ ล้าน นะพอเป็น down round conversion price เดิมเคย หมื่น ลด conversion price ลงสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกัน เหลือ แปดพัน ก็หมายความว่า Series B share ที่ได้ที่จะต้องออกหุ้นให้เขา ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ล้านหารด้วย แปดพัน คือ สามพัน หุ้นนั่นเอง ถ้าเกิดเราใส่ข้อมูลนี้ลงไปในตัวตาราง cap table ของเรา Series B Investor ก็จะมีหุ้นเพิ่มขึ้น สามพัน หุ้น เอาข้อมูลเดิม carry มา Founders มีอยู่ แปดพัน หุ้น Series A มีอยู่ สองพัน หุ้น รวม Series B ใหม่เท่ากับว่าตอนนี้ Startup ของเรามีหุ้นทั้งหมดแล้ว หมื่นสามพัน หุ้น ถ้านี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ Founders ก็ถูก dilute เหลือ หกสิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ Series B ก็ถูก dilute เหลือ สิบห้า Series A ครับขอโทษ สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และ Series B ที่เข้ามา ก็จะได้หุ้นไป ยี่สิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ โดยทั่วไป Series A Investor เนี่ยก็จะถูก dilute อยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่ได้ซื้อหุ้นเพิ่มทุนตามไปด้วยนะครับ ถูก dilute ในแง่ของ percentage ownership ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ ถ้าเกิดเค้กก้อนนี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราได้กินเค้กสัดส่วนน้อยลง แต่ว่านับเป็นปริมาณมากขึ้นเราก็พึงพอใจ แต่ในกรณีนี้เนี่ย conversion price ลดลง เราเคยลงที่ conversion price หมื่น บาท ตอนนี้ conversion price ลดลงเหลือแค่ แปดพัน บาทแล้วเนี่ย กลายเป็นว่า Series A value เนี่ย ก็จะเท่ากับ สองพัน หุ้น คูณ conversion price แปดพัน บาท มูลค่าที่ลงทุนไป ยี่สิบ ล้านก่อนหน้านี้ ก็จะเหลือแค่ สิบหก ล้าน ดังนั้น dilution ที่ว่าเนี่ย เรากำลังพูดถึง value dilution จาก ยี่สิบ ล้านลดลงเหลือ สิบหก ล้าน ดังนั้นถ้าเป็นในกรณีนี้เนี่ยนะครับ เราเป็น investor เรากังวล ว่าถูก dilute เราอาจจะอยากให้ สิบหก ล้านที่ถูก dilute ไปเนี่ย ถูก รับประกันให้ลงทุนไป ยี่สิบ ล้าน เงินผมจะต้องมีมูลค่า ยี่สิบ ล้านต่อไปเสมอ อันนี้คือตัวอย่างของ full-ratchet anti-dilution protection ก็จะบอกว่า ยี่สิบ ล้านที่ลงทุนไว้ขอให้เป็นดั่งเดิมนะ งั้นไอเดียของ full-ratchet anti-dilution คืออะไร ถ้าผมลงทุนไป ยี่สิบ ล้าน รอบที่แล้ว conversion price ผมคือ หมื่น แต่รอบนี้ conversion price แปดพัน ต้องให้ผม ได้แปลงเงินลงทุน ยี่สิบ ล้านดั้งเดิมนี้ด้วย conversion price ใหม่ที่ลดลงเหลือ แปดพัน ดังนั้นหุ้นเดิมที่เคยได้ สองพัน หุ้น อันนี้น้อยเกินไปละ ผมจะต้องได้หุ้นเพิ่ม เพื่อให้สุดท้ายแล้วเงินผมยังมีมูลค่า ยี่สิบ ล้านเหมือนเดิม นะครับ งั้นเราก็ต้อง match conversion price ที่ แปดพัน แปลว่า Series A จะต้องมีหุ้นทั้งหมด ยี่สิบ ล้านบาทหารด้วย แปดพัน เท่ากับ สองพันห้าร้อย หุ้น เอ๊ะ แต่ว่าเรามีแค่ สองพัน หุ้นนี่ เราจะจัดการตรงนี้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดเรามี anti dilution protection ที่เป็น full ratchet ตัวบริษัทก็ต้องออกหุ้นให้กับ Series A อีก ห้าร้อย หุ้น นะกลับไปที่ตัว cap table ของเรานะครับ นี่มาจากเรียกว่า เอ ดี แล้วกันนะ anti dilution protection จะได้หุ้นเพิ่มมาอีก ห้าร้อย หุ้น นั้นเอาหุ้นของเดิม carry over มาให้หมด ตอนนี้ สตาร์ทอัพของเราก็จะต้องมีหุ้น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หุ้น คิดเป็นสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองพัน หุ้นเดิมคิดเป็นสัดส่วนเทียบกับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หุ้นใหม่นี้ได้ สิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย หุ้นที่ได้เพิ่มขึ้นมาคิดเป็นสัดส่วน สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Founder เหลือหุ้น ห้าสิบเก้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ Series B ก็จะได้หุ้น ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เอาส่วนของ Series A เดิมกับของใหม่ที่ได้มารวมกันได้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย หุ้น คิดเป็นสัดส่วนรวมทั้งหมด สิบแปด จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Anti Dilution Protection Full Ratchet รูปแบบนี้ก็คือเรา protect เงินลงทุน ยี่สิบ ล้านให้มีมูลค่า ยี่สิบ ล้านเหมือนเดิม แน่นอนครับเราต้องถูก dilute ลงบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ระดมทุน เพิ่มให้กับตัวบริษัท ดังนั้นมีหุ้นเพิ่มสัดส่วนเราก็ลดลง แต่ก็จะลดลงน้อยกว่าเดิม นะครับ เราได้หุ้นมาเพิ่มเพื่อทำให้ตัวมูลค่าการลงทุนเรายังคงที่เดิมนั่นเอง นั้นคนที่ได้รับประโยชน์ คือเราแน่นอนอยู่ละ นะเพราะเดิมควรจะได้แค่ สิบห้าจุดสามแปด ถ้าไม่มี protection ตอนนี้เราได้ สิบแปดจุดห้าสอง เรารอดละ แล้วใครล่ะที่เป็นผู้เดือดร้อนแน่นอนครับ founder ก็ต้องเดือดร้อน เพราะ founder ไม่ได้หุ้นเพิ่มนะ founder มีหุ้น แปดพัน เหมือนเดิม แต่ตอนนี้บริษัทมีหุ้นเพิ่มขึ้นเป็น หมื่นสามพันห้าร้อย หุ้นแล้ว เราก็ย่อมถูก dilute ลงจาก หกสิบเอ็ดจุดห้า กลายเป็น ห้าสิบเก้าจุดสองหก นะ founder เป็นคนจ่าย ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่มีผลกระทบด้วยเหมือนกันก็คือ Series B Investor ครับ ถ้าเกิดเราเป็น Series B Investor เนี่ยเราลงมาตอนแรกเราลงทุนไป ยี่สิบสี่ ล้านบาท เราคาดหวังว่าจะได้หุ้น ยี่สิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เอ๊ะ หลังจากมาเจอ Anti-Dilution Protection กลายเป็นว่าหุ้นเราเหลือแค่ ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะแต่นี่มันไม่ใช่ความตั้งใจของเราอะเราลงทุนเราต้องการหุ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีคุณบอกว่าผมได้หุ้นแค่ ยี่สิบสอง อันนี้มันก็ไม่ใช่ นั้นในบางกรณี Full Ratchet Protection นะครับนักลงทุนรอบใหม่มาเขาอาจจะบอกว่าไม่รู้ละผมต้องการหุ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงก็ได้ผมได้หุ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กันละกัน ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยเขาก็จัดการด้วยการปรับ conversion price ก็ผมเอาเงินมาลง ยี่สิบสี่ ล้าน ผมอยากจะได้หุ้น สาม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้า conversion price แปดพัน ทำให้ผมได้หุ้นไม่พอ ผมก็ต้องขอ conversion price ที่ลดลงเรื่อยๆ เพื่อที่สุดท้ายผมได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ตามต้องการ แต่ถ้า conversion price ลดลงนะครับ ตัว full ratchet ก็บอกว่าตัวหุ้นที่ออกให้กับ Series A Investor ห้าร้อย ก็ไม่พอละ ก็ต้องเพิ่ม ก็จะเป็นลูปวนไปเรื่อยๆครับ ลด conversion price ต้องออกหุ้นเพิ่มทุนให้อีก ออกหุ้นเพิ่มทุนให้อีก ตัว Series B Investor ก็ยังได้ไม่ถึงเป้า ยี่สิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ตามต้องการอยู่ดี เราก็ต้องวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ วนลูปไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดแน่นอนก็คือ Founders เพราะ Founders เป็นคนคนเดียวที่ไม่ได้หุ้นเพิ่มเลย Series A ได้หุ้นเพิ่มจาก Anti-Dilution Protection Series B ได้หุ้นเพิ่มจากการเจรจาว่าไม่รู้ละคุณไปเพิ่มหุ้นมาเพราะผมต้องการ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นสุดท้ายคนที่ต้องรับกรรมในเรื่องนี้ก็คือ Founders ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ Full Ratchet Anti-Dilution Protection ก็มักจะเป็นเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เวลาไปเจรจาระดมทุนเพิ่มแล้วเนี่ยอาจจะลำบากก็ได้โดยเฉพาะ Founders Founders ลำพังเนี่ย down round ก็ถูก dilute อยู่แล้วนะครับนี่ต้องถูก dilute เพิ่มเติมอีกด้วยการต้องเอาหุ้นให้กับคนอื่นโดยที่ตัวเองไม่ได้ เพื่อที่จะแลกกับเงินรอบใหม่นั่นเอง งั้น anti dilution protection แบบ full ratchet ในบางกรณีบางคนก็มองว่าเป็นเป็น toxic term ในตัว cap table ถ้าเกิดมีบริษัทไหนที่มี anti dilution ที่เป็น full ratchet อยู่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการ handicap ตัว startup เอง ให้ระดมทุนในรอบถัดไปยากขึ้นนั่นเองครับ